อยากจะเสียแล้วล่ะคน
แม่นบ่
วันนี้นี่เอาจังสี่ถ้าผู้อันผู้ขา บอกกันซิผู้ขาผู้เดียวได้บ่ได้ผู้ขาสิซื้อผู้เดียวรวยผู้เดียว
ไป
มีแต่คนตัวแหม
จับโยนลงน้ำมูลเลย
บ่มีแต่คนตัวแหม เอากระสั่นผู้ใดได้กะ ซอยกันโอเคบ่สร้างกุฏิสร้าง หมองพักหมองอยู่หมองเศร้าให้ปู
ครับโอเคครับ
โอเคบ่ โอเครับปากเพิ่นละเด้ออย่าตัวเพิ่นเด้อ แต่ว่า
ก็บ่ได้ได้สามตัวได้ปู
อันบ่ให้ลูกหลานตัวอย่าตัวลูกหลานก่อนดิ บอกสามโตเป๊ะๆเลย
สองตัวพอเลย
โอ้ยสอง
นั่นได้ได้อ
ไปแม่
สองตัวบ่ได้ปู
โอ้ยท่าดีแล้วบัดนี้
เอาขัน วะ
เก็บแล้วเสียสามตัว
ยางมาดีแน่
ไฟ
ดับแล้ว
ยาซ่องต้องจบ
ยาซ่อง
โอ้หลวงปู่เคยเลยสุดยาซ่อง
ว่าสิขอเจ๋งๆเนาะก็ได้ยา
ปูอยากได้หยังก็สิให้เมิด
ว่าแต่ปูให้โชคให้ลาบลูกหลานนะ
เอาสองตัวพอลูก
โอ้ยสามตัว
ด้วย
สองตัวมัน
มันด้านไหนมาสั่งไหมปู
แล้ว
ขอให้มาสั่งด้วยกันคนละ20 30 บาทอะได้
โอ้ย30 บาทนะปูเอาจังกัน
เป็นลังเนาะ
ไม่ได้ถวายคนละหมื่น
มักน้อยนะฮะคนละ20พอครับถือว่าดีนะฮะ ก็ไม่อยู่ที่กำลังศรัทธานะครับ
บาทได้ทำไมตอนนี้ก็หลายได้เนาะ
มันไม่ได้อยู่ว่าต้องทำเยอะปลูกล้านหนึ่งทำ20 บาทก็ไม่น่าเกลียดนะครับ มันเป็นศรัทธา
โอ้ยตา
ผู้ใดป่วย
คุณแดดใช่ไหม
บอกไว้นะ หมดแล้วไปตัวเด้อ จับตัวต้องตัวกูเอ้ย ลูกหลานนี่ก็ลูกยากปากมอง มีกินกับลุงลั่งอยู่ บอกสามตัวตรงเบิ้ง ให้ระเบิดฟ้าเบิ้งงวดนี้
เมื่อให้หลวงปู่เจ้าหมากกัน
เจ้ามากัน
สามตัวตรงแล้วเด้อกูเอ้ย
เจ้าหมากกัน
สองตัวบ่เอา
ยามาให้
สองตัวได้น้อย
นะฮะร่างนี้เคยให้
อยู่ที่สุรัน
แม่แม่
ยาสูบหมาก
นะครับ ซึ่งทุกคนน่าจะรู้จักกันดีเนาะ คนไหนเคยได้ชมภาพบรรยากาศเมื่อวันที่ 29 ที่ผ่านมา
สามตัวเด้อปู่เอ้ย
9 ล่าง 2992
มานั่งนี่มานั่ง
ใช้วิจารณญาณรับชม
ปู่ หลานถามแน่
ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
แล้วก็ถาม
เป็นเรื่องราว
น้องปู่สุด
อ๋อกำลังกินหมากอยู่วันพระ
เดี๋ยว
เออ
จะรู้ว่าเลขออก
เอิ้นแม่ผู้เดียว
เมื่อนี้สิ
อย่างที่ปู่บอกนะครับ
เริ่มพิธีบวงสรวงไปจากโมง
20 บาทก็พอนะครับ
ปู่ว่า9 โมง 9 นาฬิกาจะมันเลยมา
มันเลยมาแล้วครับ
ให้พ่อครู ให้พ่อครู ดำเนินการต่อ
อ๋อให้พ่อครูดำเนินการเนาะครับเนาะ
เพราะว่ามันโต มัน โอ้ ไม่4 โมงสิลูก
โอ้4 โมง
เอากันสั้นก็เป็น9 โมง59 นาทีเนาะปู่เนาะ
ประมาณก็นัดกันวันที่9 โมง 9 นาฬิกาเลย
อ๋อ9 โมง 9 นาฬิกา
อันนี้มันที่
บ่แม่นมันไกลแล้วเตะปู่เอ้ยเวลาดิ
นัดกันวันที่ 9
ให้พ่อข้ามเรา ดำเนินต่อ
ครับ
โอ้ยตอนนี้มัน10 โมง 7 นาทีแล้ว
ได้
7แล้ว
ไม่ใช่ผมจะ
อย่าให้เลย5 โมงได้บ่ปู่
ได้อยู่
อย่าให้เลยเตียงซะปูขอไว้
5 โมงเดี๋ยวไปหอดเตียงก่อน
โอ้ยจักหล่ะเนาะค่ะมัน
แต่พาเขายังฉันขอ5 โมง
เฮานี่มันเฮามาเปิดเองได้จังได๋ ปู่มื้อนั้นปู่ไปหาผู้นี้เฮ็ดหยัง
เอ้เขาโอ้คุณเขาดี
ดีแบบใดบ่ให้ฟังเบิ่ง
คุณเขาบวงสรวงบุคคลเขา เขาไปเฮ็ดของข้าให้เลย คุณเขาดี
เอ้
อันนี้นอนได้แล้ว
ได้ เนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แต่ว่ามาบ่ได้เด้เพราะว่าฉันบ่มี